เส้นเลือดขอดดีขึ้นในเวลาเพียง29วันหลังจากที่กินคาบตองคือเริ่มกินตั้งแต่วันที่7กุมภาพันธ์2161ถึงวันที่8มีนาคม2161ใช้เวลา29วันเส้นเลือดขอดดีขึ้นมาพูดถึงเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจกันนะครับจากข้อมูลศูนย์การศึกษาต่อเนื่องทางเภสัชศาสตร์ ูดถึงโรคหัวใจและหลอดเลือดหรือ CVD ว่าเป็นกลุ่มโรคที่เกิดจากความผิดปกติของหัวใจหรือหลอดเลือดซึ่งก็มีหลายอย่างได้แก่โรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดแดงส่วนปลายอุดตันโรคภาวะหลอดเลือดดาอุดกันและภาวะหลอดเลือดอุดตันในปอดปัจจัยเสี่ยงหลักที่สําคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือดเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจําวันที่ไม่ถูกต้อง อันได้แก่การรับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัดหรืออาหารที่มีไขมันสูงการไม่ออกกําลังกายการสูบุรีแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวก็จะนําไปสู่ภาวะความดันเลือดสูงระดับน้ำตาลในเลือดสูงระดับไขมันในเลือดสูงภาวะน้ําหนักเกินหรือโรคป้วนแล้วก็เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ในที่สุดครับข้อมูลจากสสส,อสอบอกว่าสถิติปี2552 คนไทยเราเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD เป็น73%ของทุกสาเหตุรวมกันในอนาคตโรคก,กลุ่ม NCD ที่มีอัตราผู้ป่วยและเสียชีวิตสูงสุด2อ,อันดับแรกได้แก่โรคเบาหวานลองลงมาก็โกรคหลอดเลือดสมองและก็หัวใจข้อมูลสสสสอดคล้องกับข้อมูลจากประสบการณ์ตรงในการออกพื้นที่บันทึกผู้ที่มีโอกาส มากินสมุนไพรขาวตองของผมตามภาพนี้นะครับแต่ในบันทึกของผมโรคหลอดเลือดหัวใจพบเป็นอันดับหนึ่งก็คือ158รายข้อมูลสถิติของโรคหลอดเลือดหัวใจที่เพิ่มมากมายทุกภูมิภาคในโลกแสดงว่าการรักษามีปัญหาวันนี้มาลองฟังเรื่องประสบการณ์จริงของข่าวตอนที่ผมพัฒนามาก,กับโรคหลอดเลือดหัวใจสักเคสหนึ่งแม่แก้วอายุ55ปีอยู่จังหวัดชยยายภูมิป่วยเป็นหลายโรคมาก แต่ที่น่าสนใจก็คือมีความดันต่ำมีการหน้ามืดบ่อยๆเหนื่อยกินอะไรไม่ได้เลยมีเส้นเลือดอุดตันที่ขาไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าถ้ารักษาสลายการอุดตันไม่ได้ก็ต้องตัดขาทิ้งแม่แก้วมีอาการทรมานมากคือปวดไปหมดทั้งร่างกายเลยเดินก็ไม่ได้กระดูกทั้งหมดของร่างกายมันเหมือนได้หลุดออกจากกันแล้ว อาว,วมจนมองไม่เห็นตาตุ่มของตัวเองคือมันพองขึ้นมาเฉยๆพอได้กินข้าวตองนานสักสองสัปดาห์ก็มีอาการกระทุ้งคือมีอาการปวดที่ข้อปวดหัวเขา่าปวดจนลุกไม่ขึ้นซึ่งเป็นอยู่แปดวันหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นเดินได้เลยไม่เกร็ก็ดีขึ้นไม่ค่อยปวดหัวแล้วความดันต่ำก็ดีขึ้น ไขมันอุดตันที่ขาก็ดีขึ้นกลับไปพบหมอหมอบอกว่าไม่ต้องตัดขาแล้วตอนนี้ยืนานานๆก็ได้แล้วเดินได้ดีขึ้นมากๆการป่วยที่ดีขึ้นเรื่อยๆนี้ใช้เวลากินข้าวตองไม่ถึงเดือนเลยสิ่งในกรณีของแม่แก้วผมมีชื่อที่อยู่ของท่านครบตอนป่วยอายุ5 5ปีหากไม่ได้กินท้าวตองที่ผมพัฒนามานี้เข้าใจว่าโอกาสจะถูกตัดขากลายเป็นคนพิการก็มีสูง เนื่องจากโรคหลอดเลือดอุดตันเป็นโรคที่มีสถิติสูงอันดับสองของประเทศไทยหมายถึงเป็นโรคที่มีปัญหารักษายากหรือไม่หายการจะอธิบายการหายของแม่แก้วก็คงไม่มีทฤษฎีไหนจะอธิบายได้ดีเท่าทฤษฎีของเซลล์ ale, ซึ่งเป็นหน่วยฟื้นฟูซ่อมแซมของร่างกายโรคหลอดเลือดอุดตันก็คือโรคเสื่อมอย่างหนึ่งข่าวตองที่ผลิตขึ้นมามีสารเบต้ากลูแคน41% สามารถปลดปล่อยสเต็มเซลล์ออกจากไขกระดูให้ออกมาสู่กระแสะเลือดได้มากขึ้นก็จึงมีโอกาสไปฟื้นฟูเส้นเลือดที่เสื่อมอว,วัยวะต่างๆที่เสื่อมให้กลับมาเป็นปกติได้ดังที่เราเห็นจากกรณีของแม่แก้วที่ใช้เวลาไม่ถึง1เดือนในภาพนี้ก็จะเป็นอีกเคสหนึ่ง ข่าตองหรือปลูกขาวมีสารพอรตินโดยเฉพาะเมื่อผ่านการหมักพอรตินก็จะเพิ่มมากขึ้นการที่เรารู้ว่างานวิจัยที่จีนทำเร็วๆนี้สารโปรตินไปจับเอนไซม์ที่ไวรัสโควิดใช้ในการแบ่งตัวข่าวตองก็จึงเป็นสมุนไพรที่น่าจะยับยั้งการติดเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 ได้ชัดเจนเหมือนที่ท่านอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกบอกไว้มีอยู่สามกลุ่มจากกลุ่มที่เป็นอาหารที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ามีสารสําคัญที่ช่วยลดโอกาสติดเชือ้อโควิดไวรัสซึ่งมีวิจัยนะครับอันแรกก็เป็นผูข่าวหรือผักข่าวตองนะครับซึ่งตรงนี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ